เราจะทำตามสัญญาเฟดลั่นจะขึ้นดอกเบี้ยแน่อีก 2 อาทิตย์เจอกันไม่แคร์ว่าสภาวะสงครามจะยังตึงเครียดอยู่นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยไล่หลังมาแล้ว ราคาน้ำมันก็ดูเหมือนจะไม่หยุดเลย จะเป็นยังไงกระทบต่อเศรษฐกิจอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับหลายคนทราบว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในสภาวะที่แบบตึงเครียดเรื่องของสงครามนะครับราคาน้ำมันค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ก็อาจจะลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีสงครามนะครับโลกเราเนี่ยประสบกับสภาวะเงินเฟ้อที่ค่อนข้างรุนแรงและก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่มีไทม์ไลน์จะมาประจบที่เดือนนี้เลยนั่นคือเดือน March นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยได้ออกมาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนเรียกว่าเป็นการ confirm นะครับเรียกว่าเป็นการทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ครับซึ่งอันนี้ทำให้คนหลายคนเนี่ยก็ต้องตื่นตระหนกตกใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกติเลยนะครับเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าอยู่ในสภาวะสงครามความขัดแย้งนะครับและราคาน้ำมันเนี่ยยังแพงสูงขึ้นอีกด้วยครับซึ่งเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็เป็น2แง่2งามนะครับในหนึ่งก็เป็นภาระของประชาชนถูกไหมครับว่าต้องรับศึกหนักนะครับในเรื่องของต้นทุนต่างๆนานานะครับแต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นทำให้เกิดเงินเฟ้อที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับซึ่งความคาดการณ์ราคาน้ำมันที่จะเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับหลายหัวก็คาดการณ์ไป 100 120 นะครับแต่ล่าสุดนี่ครับของ JP Morgan เนี่ยนะก็เรียกว่าโอ้โหให้เป็นสุดตัวเลยครับ185นะครับราคาน้ำมันไป185ก็เรียกว่ามหา all time high ครับ185 นี่คือจุดสูงสุดที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย all time high เดิมอยู่ที่150นะครับ185 นี่ก็เรียกว่ายิ่งกว่าวิกฤตน้ำมันครั้งที่แล้วในช่วงที่มีการประโคมข่าวว่าน้ำมันจะหมดโลกอีกด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะมีสงครามเนี่ยนะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการทำนายว่าจะประมาณ 90-100 ดอลลาร์เนี่ยมาอยู่แล้วนะครับด้วยเหตุการณ์เงินเฟ้อด้วยเหตุการณ์ supply shock ต่างๆแต่พอมีเรื่องของสงครามเนี่ยก็ยิ่งทวีคูณความรุนแรงหรือการขาดแคลนมากขึ้นไปเลยครับซึ่งรัสเซียที่เกิดเหตุการณ์สงครามความขัดแย้งอยู่ตอนนี้นี่นะครับก็เป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันอันดับ1ใน3ของโลกนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย 66% เนี่ยก็ยังส่งพลังงานให้กับทางยุโรปอีกด้วยนะครับถ้ามีการตัดตรงนี้ทิ้งไปเนี่ยน้ำมันตรงนี้ 66% ที่เป็น export ของรัสเซียเนี่ยจะไปอยู่ไหนครับอาจจะต้องหาลูกค้าใหม่ต่างๆนานานะครับแต่เห็นภาพว่าเฮ้ยจำนวน 66% นั้นเนี่ยมันหายวับในตลาดหรือว่าเครือข่ายของทางยุโรปนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือเครือข่ายของโลกไปเลยครับซึ่งหลายคนก็รู้นะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นเหมือนต้นทุนสินค้าต่างๆนานานะครับและจะผลักดันทำให้ราคาสินค้าแพงแล้วจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อต่อจากนั้นด้วยนะครับในการรายงานผลประกอบการนะครับของคุณโจไบเดนเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ได้มีความกังวลนะครับพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อด้วยครับเพราะว่าคนอเมริกาในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าครองชีพที่สูงขึ้นจริงๆครับอีกทั้งเนี่ยใกล้จะเลือกตั้งใหม่แล้วด้วยนะครับก็ต้องแก้ปัญหานี้ให้ประชาชนด่วนเลยครับซึ่งในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยก็รุนแรงในรอบ 40 ปีไปแล้วนะครับพร้อมกับราคาน้ำมันที่อาจจะไปแตะถึง 185 ด้วยนะซึ่งตอนนี้มา 110 20 ถูกไหมครับก็คือจะเพิ่มอีกประมาณ 40-50% เลยครับดังนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มมองว่าแล้วคุณโจไบเดนคุณจะแก้ปัญหาเงินเฟ้ออย่างไรแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูประดังประเดกันหมดครับซึ่งตามแผนการของคุณโจไบเดนนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจนะปัญหาของที่ประชาชนเนี่ยนะครับจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อสินค้าราคาแพงเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรไงเดี๋ยวทางรัฐบาลเนี่ยครับจะมีการแจกเงินให้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้คนนี่มีภาระการใช้จ่ายน้อยลงครับอีกทั้งยังมีการขอร้องด้วยนะครับให้บริษัทต่างๆเนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายลงหน่อยนะฮะแต่ยกเว้นนะห้ามลดเงินเดือนพนักงานนะโอเคไหมแต่ลดใช้จ่ายอย่างอื่นหน่อยจะได้ต้นทุนสินค้าถูกลงอีกครับและสุดท้ายนะครับแทนที่จะนำเข้าวัตถุดิบจากข้างนอกเนี่ยนะฮะนำเข้าของมาผลิตเนี่ยเฮ้ยคุณลองใช้ supply chain ในอเมริกากันไหมก็อุดหนุนของอเมริกากันสิครับก็จะใช้ของถูกแล้วทุกคนก็ happy นะครับซึ่งฟังแล้วเนี่ยหลายคนก็รู้สึกเพลินๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักวิชาการหลายคนเนี่ยก็ซัดอ่วมเลยนะครับบอกว่าไบเดนเนี่ยคุณไม่เข้าใจอะไรเลยครับอย่างแรกนะครับการที่แบบว่าจะไปอุดหนุนเนี่ยด้วยการอัดฉีดเงิน support จากทางภาครัฐเนี่ยไอ้พวกนี้เงินไม่ใช่เงินฟรีครับมันมีต้นทุนนะครับต้นทุนนั้นก็คือเรื่องของหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นของทางรัฐบาลนั่นเองครับอีกทั้งปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญนั่นคือราคาน้ำมันนั่นเองนะครับการที่เติบโตไปอีก 40-50% จากฐานตอนนี้เนี่ยที่ก็เรียกว่า all time high ในรอบเป็น10ปีแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้รายจ่ายของประชาชนสูงขึ้นและทำให้เขาเนี่ยไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือพูดอย่างนึงคือความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยต่ำครับการจัดเป็น spending ต่างๆเนี่ยมันชะงักกันหมดครับและถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตนะครับทุกครั้งที่ oil shock นะฮะหรือว่าน้ำมันที่สูงแบบนี้เนี่ยมันนำไปซึ่งสิ่งที่ว่า recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยครับซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตนะครับปี 2009 2010 ครับปี 1990 ครับปี 2000 ต้นๆเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์เรื่องของราคาน้ำมันแพงแล้วก็นำไปสู่การถดถอยทางเศรษฐกิจตลอดเวลาครับด้านนักวิเคราะห์จึงมองไม่เห็นทางนะครับว่าวิธีของคุณโจไบเดนจะแก้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้ออย่างไรแก้ปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันได้อย่างไรเลยนะครับแล้วจะหนีพ้นเนี่ยเรื่องของเกิด recession หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายครับไม่จบนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่จะมาในอีก2อาทิตย์ข้างหน้านี้เองนะครับก็เรียกว่าประดังประเดนะครับทั้งเรื่องของราคาน้ำมันที่แพงกดดันเงินเฟ้อที่เติบโตขึ้นนะครับประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยครับและนะครับเรากำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับที่จะมาอีก2อาทิตย์ข้างหน้าแล้วเจอโรม พาวเวลเนี่ยบอกว่าเราจะทำตามสัญญาอย่างแน่นอนครับเอาจริงเนี่ยก็เรียกว่าความเสี่ยงรอบด้านนะครับแล้วถ้าดูทรงเนี่ยดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยนะครับช่วงหลังๆนี่ทรงไม่ค่อยดีเลยนะครับดูจากทรงแล้วมีกำลังจะม้วนหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเติบโตอย่างรุนแรงนะครับท่ามกลางการเกิดโควิดนะพื้นฐานธุรกิจต่างๆก็ยังไม่ได้กลับมามีหนี้สินที่เติบโตขึ้นนะครับแต่มีเงินใหม่ๆเข้ามาเยอะครับดังนั้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นที่ดีดตัวถึงทุกวันนี้ที่เรียกว่าสูงแล้วนะครับหลายคนก็มองว่าหมดเวลาสนุกแล้วสินะครับ อาจจะทำการเทขายหรืออาจจะปรับฐานครั้งใหญ่ หลังจากข่าวลบเนี่ยอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยนะครับเรื่องของการเกิด recession เนี่ยก็เป็นไปได้เลยครับซึ่งนี้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยการที่ราคาน้ำมันแพงแบบหูฉีกแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกใบนี้เลยนะครับความมั่นใจของประชาชนคอน sumer ต่างๆนานาเนี่ยก็ตกต่ำลงไปครับแล้วตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยจะปรับฐานครั้งใหญ่หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาเล่ามาคุยกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้พูดถึงอีเวนต์สำคัญนะครับนั่นคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่จะมีแน่นะครับ confirm แล้วจากคุณเจอโรม พาวเวลนะอีก 2 อาทิตย์เนี่ยเจอกันนะครับแต่ว่าการครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากอดีตนิดนึงนะครับนั่นก็คือเรามีอีเวนต์สำคัญเช่นเรื่องของสงครามนะครับผลักดันทำให้ supply chain ในโลกความขาดแคลนขาดสภาพคล่องเนี่ยเกิดขึ้นอย่างหนักเศรษฐกิจก็เริ่มรู้สึกว่าสั่นๆคลอนๆนะครับประกอบกับว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆนาเนี่ยมันแพงขึ้นด้วยนะครับทำให้พอมันแพงขึ้นปุ๊บเนี่ยหากดูย้อนอดีตกลับไปครับทุกครั้งที่ราคาน้ำมันแพงเนี่ยจะส่งผลให้คนไม่กล้าจะจับจ่ายใช้สอยหรือมีต้นทุนการดำรงชีพเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นอาจจะเป็น leading indicator ที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจจะสู่สภาวะถดถอยเนี่ยก็เป็นไปได้ครับหากดูฝั่งของรัฐบาลนะครับเรื่องของ politics นโยบายเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความจริงจังนะครับเรื่องของการเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อมากขึ้นนะครับโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าใจนะว่าหลายคนเนี่ยเดือดร้อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแจกเงินนะครับอุดหนุนนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรให้คุณเนี่ยลดค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะครับพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยบริษัทต่างๆเนี่ยคุณก็ลดต้นทุนหน่อยสิจะได้ราคาถูกๆนะครับแต่วงเล็บนะครับห้ามลดค่าแรงห้ามลดเรื่องของการจ่ายหรือการจ้างพนักงานนะครับและข้อ3นะครับนั่นคือคุณก็ช่วยใช้ supply chain ของในประเทศหน่อยสินะนำเข้าทำไมของอื่นมันแพงนะช่วยกันบริโภคภายในได้ดีๆนะครับบรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ก็ด่ายับเลยนะครับว่าเอาอะไรคิดครับทุกอย่างมีต้นทุนแล้วก็ต้องจ่ายในอนาคตนะครับแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยถ้ามันไม่เบรกความร้อนแรงของราคาเนี่ยมันก็กดดันอยู่แล้วทำให้การเกิดสภาวะ recession นะครับแล้วเขาไม่เห็นทางออกอะไรกับที่คุณโจไบเดนเนี่ยเสนอออกมาเลยครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกหรืออยากสนับสนุนช่องนี้นะครับกดผ่าน Membership ข้างล่างนี้เลยครับเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับในคอนเทนต์จะมีใหม่ๆเพียบ Bitcoin ครับภาพ macro ทองคำนะช่วงนี้เป็นช่วง sensitive ด้วยนะครับสินค้าโภคภัณฑ์เหมืองแร่ต่างๆเนี่ยจะรับอานิสงส์หรือเปล่าก็ลองมาพูดมาคุยแล้วก็ดู research ดังๆไปได้พร้อมกันนะครับ Bitcoin อาจจะมาไหมก็ลองดูใน research ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนมาตลอดนะเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.